สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Joonner My คลิปนี้รีวิวซีรีส์ Ms. Marvel EP ที่ 4 กันนะครับ ก่อนที่เราจะไปเริ่มรับชมกันครับ ขึ้นแจ้งเตือนตรงนี้นะครับว่าอาจจะมีการเปิดเผยเนื้อหาของตอนที่ 4 นี้ด้วยนั่นเองนะครับผม
That.
Because I saw it too. You both need to come to Karachi.
หลังจากในตอนที่แล้วที่ทิ้งทวนด้วยขบวนรถไฟจะไปคาราจี ตัดเข้ามาในตอนที่ 4 นี้กัมมาลาก็เดินทางมากับแม่เลยครับ ต้องบอกเลยว่าตอนนี้เปลี่ยนบรรยากาศจาก 3 ตอนที่แล้วไปมากพอควร เราได้เห็นบ้านเมืองของชาวปากีและวัฒนธรรมต่างๆ มากมายในตอนนี้ครับ ไม่ว่าจะเป็นการใช้ชีวิตการกินเป็นต้น ซึ่งทุกคนก็น่าจะรู้เหมือนๆกันกับผมนะครับว่าซีรีส์เรื่องนี้มีการถ่ายทำในประเทศไทยด้วย มันเลยทำให้คาราจีซิตี้ในตอนที่ 4 นี้ครับผมอดคิดไม่ได้เลยว่ามันคือประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นบ้านของคุณยายนานิ สนามบินที่คล้ายกับสนามบินดอนเมืองเอามากๆ หรือฉากการต่อสู้ในสถานีรถไฟ ที่มีข้อมูลหลุดออกมาก่อนหน้านี้แล้วว่า สถานที่ถ่ายทำแห่งนี้ คือสถานีรถไฟหัวลำโพงนั่นเอง นอกจากนั้นก็ยังมีอีกเยอะเลยครับ อย่างเช่นการขี่ตุกๆไล่ล่า หรือการโชว์ความเป็นไทยไทย ในฉากที่ทำให้กำมลานั้นต้องเหงื่อแตก ในร้านอาหาร outdoor ซึ่งผมก็เคยได้ยินสัมภาษณ์ของเจ้าตัวนักแสดงแล้วนะครับ ตอนที่เธอมาถ่ายทำที่นี่ เธอเองก็บอกว่ามันร้อนตับแตกเอามากๆ นอกจากการเปลี่ยนแปลงออกจากบรรยากาศ 3 ตอนแรกที่ผ่านมาแล้ว ในตอนนี้ก็ยังมีการเปิดตัวตัวละครใหม่ๆเข้ามาอีกด้วยนะครับ ซึ่งนั่นก็คือกลุ่ม Red Dagger กลุ่มผู้พิทักษ์กำไลไม่ให้พวกแคนเดสไทได้ใช้กำไลเปิดประตูได้ ต้องบอกเลยว่า Red Dagger น่าจะมีบทบาทสำคัญในอีก 2 ตอนข้างหน้าเลยนะครับ เพราะตอนนี้กลุ่มนี้ได้เผยข้อมูลสำคัญเอามากๆออกมาให้เราได้รู้ว่ามิติของพวกแคนเดสไทหรือเผ่าจีนครับ น่าจะมีลักษณะคล้ายๆกับดินแดนถาโหลในชางชีครับ แต่ดินแดนของพวกแคนเดสไทถูกกั้นเอาไว้ด้วยม่านบาเรียแห่งนู ที่เป็นแหล่งพลังงานให้กับมิติของพวกจิน หลักการของกลุ่มนี้ได้บอกว่าเมื่อม่านพลังแห่งนูถูกพังทลายลง ดินแดนของพวกจิน อาจจะทะลักเข้ามา และทำลายดินแดนโลกมนุษย์ไปเลยนั่นเอง มันเลยเป็นเหตุผลที่ว่าต้องมีกลุ่มคนคอยพิทักษ์กำไรไม่ให้เปิดประตูผ่านรูม่านนูเข้าไป ถึงตอนนี้ต้องบอกเลยว่าเรื่องราวได้ขยายใหญ่โตขึ้นไปเรื่อยๆแล้วครับ และในตอนนี้เองเราก็ยังได้เห็นพัฒนาการการใช้พลังของกามาลาอีกด้วย ซึ่งค่อนข้างใช้พลังได้ดีเลยทีเดียว แต่สิ่งที่ทำให้ผมน่าหงุดหงิดใจก็คือฉากแอคชั่นในตอนนี้ครับ มันดูกร่อยๆยังไงไม่รู้ โอเคแหละฉากแอคชั่นของซีรีส์ในแต่ละเรื่องใน MCU ที่ผ่านมามันก็ประมาณนี้ แต่เรื่องนี้ผมรู้สึกไม่ไหวจะเคลียร์จริงๆ ตอนที่ 4 นี้สู้กันเยอะมากครับ แต่ผมไม่รู้สึกตื่นเต้นกับฉากแอคชั่นเลย อาจเป็นเพราะผมดู The Boys เยอะไปหรือเปล่า เลยต้องการอะไรที่มันดิบๆเถื่อนๆกว่านี้ แล้วอีกจุดหนึ่งครับ คือการมาจากตัวละครใหม่ จากตอนนี้ด้วย มันรู้สึกปุบปับยังไงชอบกล บทบาทของแม่กำมลาที่มาด้วย ก็ดูเหมือนจะเปลี่ยนไปเป็นคนละคนเลย รวมไปถึงคุณยายนานิที่เหมือนจะเป็นอะไรที่เป็น top secret จากตอนที่แล้วมาก พอมาถึงตอนนี้ครับก็ไม่ค่อยมีอะไรเซอร์ไพรส์เราสักเท่าไหร่ และในตอนนี้เองครับ เรื่องราวทุกสิ่งทุกอย่างก็ยังคงวนเวียนอยู่กับประเด็นการ partition เหตุการณ์การแบ่งแยกประเทศ แล้วก็รถไฟขบวนนั้นก็ยังคงเป็นปริศนาที่เราต้องตามหาในตอนต่อๆไปนั่นเองครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับการรีวิว Ms. Marvel ใน EP ที่ 4 นี้ ต้องบอกเลยว่าความรู้สึกของผมนั้นมันดูธรรมดาไปนิดนึงครับ ความรู้สึกตื่นเต้นในตอนนี้ ต้องบอกเลยว่าผมไม่ค่อยมีเลยครับ ทั้งๆที่เป็นตอนออกคิวแอคชั่นเยอะมาก เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ก็คอมเมนต์พูดคุยกันเอาไว้ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผม ก่อนจะจากกันไป อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน คลิปต่อไปของ JoonnerMy เอาไว้ด้วยสำหรับคลิปนี้ผมไปแล้ว สวัสดีครับ